คลิปนี้ครับเราจะมาสรุปสถานการณ์และความเป็นไปได้ของเลาตาโร่ มาร์ติเนซกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีข่าวย้ายทีมกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปตอนนี้นะครับ โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปว่าเขามีโอกาสย้ายออกจากอินเตอร์มิลานหรือไม่ หรือถ้าย้ายแล้วเนี่ยจะย้ายไปทีมไหนได้บ้าง วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันครับ โดยก่อนไปดูคลิปนี้ผมปุกกี้คิงก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องของเรา และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปชมคลิปนี้กันเลยครับ เลาตาโร่ มาร์ติเนซครับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสาม ปีของอินเตอร์มิลานเนี่ยปัจจุบันถือเป็นกองหน้าที่มีหลายสโมสรจับตามองนะครับ แล้วก็เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทัพฟ้าขาวแทนกุนอาเกโรได้อย่างไม่เคอะเขินเรียบร้อยแล้ว โดยเราอาจจะได้เห็นฟอร์มของเขามาแล้วครับในศึกโกปาอเมริกาที่อาร์เจนตินาเนี่ยในที่สุดก็ได้แชมป์ไปครองนั่นเองครับ สำหรับสถิติส่วนตัวของเลาตาโร่เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากย้ายมาร่วมทีมกับทัพอินเตอร์มิลานเมื่อตอนปี สองพันสิบแปดเนี่ย เจ้าตัวก็ได้เป็นตัวจริงสม่ำเสมอนะครับ ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า คือเรียกว่าปีแรกเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ น่าจะลงไป หกถึงเจ็ด เกมโดยประมาณนะครับ แต่ว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ในยุคของคอนเต้แล้วก็ผ่านมาจนถึงฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ประมาณ สอง ฤดูกาลด้วยกันเนี่ยกดให้อินเตอร์ไปแล้วทั้งหมด สี่สิบหก ลูกจากทุกรายการนะครับ โดยถ้าเทียบ สอง ปีหลังสุดอย่างที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยก็คือเจ้าตัวเนี่ยยิงได้เกินค่าเฉลี่ยเกิน ยี่สิบ ลูกต่อฤดูกาลไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังสถานการณ์ของเลาตาโร่นะครับก็เรามาดูสไตล์การเล่นของเขานิดนึงว่าเขาเป็นกองหน้าสไตล์ไหนนะครับ โดยเลาตาโร่เนี่ยเป็นกองหน้านะครับสไตล์จบสกอร์นะครับ ที่เรียกว่า complete forward ก็ได้ ซึ่งเจ้าตัวสามารถยืนเป็นหน้าต่ำได้นะครับคอยมาล้วงบอลจ่ายบอลแล้วก็คอยสอดแทรกประสานการทำเกมรุกนะครับอย่างที่เราเห็นเขาเล่นกับอินเตอร์ร่วมกับโรเมโอลูกากูนั่นเองครับ โดยสไตล์ของเลาตาโร่เนี่ยเหมาะกับทีมที่เล่นเกมบุกนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเป็นกองหน้าที่เล่น Open Play ได้ดีมากคือเรียกว่าการขึ้นเกมนะครับการเข้าไปทำเกมเนี่ยการสร้างสรรค์เกมขึ้นไป ทำได้ดีนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยมีเทคนิคที่แพรวๆสไตล์อเมริกาใต้อยู่ด้วย จะเห็นเทคนิคต่างๆของนักเตะรายนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับทั้งการเลี้ยงนะครับการไขว้ และการใช้เท้าก็ยังใช้เท้าได้ดีด้วยเรียกว่าเท้าขวาเป็นข้างถนัดก็จริงแต่ว่าเท้าซ้ายก็ทำได้ดีนะครับไม่เคอะเขินเลยในเรื่องของการใช้เท้าทั้งสองข้างส่วนจุดเด่นเรื่องการหาจังหวะการยิงเนี่ยก็ทำได้ดีในกรอบเขตโทษนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ยังมีลูกยิงไกลให้เห็นได้บ้างชอบยิงประมาณหัวกะโหลกนะครับเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ยิงก็จะเห็นเขาทำได้บ่อยๆกับอินเตอร์นะฮะ ส่วนเรื่องการจ่ายบอลครับ เจ้าตัวก็จ่ายบอลสั้นได้ดีนะครับ แล้วก็เรียกว่าครองบอลเหนียวแน่นนะครับทำให้การขับเคลื่อนบอลไปข้างหน้าทำได้ดีเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งจุดเด่นครับก็คือเรื่องของการช่วย pressing การเข้าปะทะนะครับ ก็ถือว่าเจ้าตัวค่อนข้างเด่นทางด้านนี้เหมือนกันครับ และจากวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยทำให้หลาย ๆ ทีมเนี่ยที่สนใจในตัวเขายังมองว่าเขายังสามารถพัฒนาศักยภาพไปได้อีก โดยอาจจะเป็นนักเตะที่อาจจะเป็น tier รองจากฮาแลนด์หรือว่าเอ็มบัปเป้แต่ว่าด้วยราคาแล้วก็ศักยภาพเนี่ยเขาน่าจะยังสามารถพัฒนาได้ แล้วก็อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าอันดับต้นๆของโลกก็เป็นไปได้ครับ สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันของเลาตาโร่นะครับ สัญญาของเขาเนี่ยเหลือกับอินเตอร์เพียง สอง ปีเท่านั้น และจากสถานการณ์ของอินเตอร์มิลานเนี่ยที่ต้องหาเงินนะครับ มาพยุงสถานการณ์ของสโมสรเนี่ยทำให้การต่อสัญญากับเลาตาโร่เนี่ยก็อาจจะมีการล่าช้าออกไป เพราะว่าตอนนี้อินเตอร์ต้องเคลียร์เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็หาเงินเข้ามานั่นเองครับ และอย่างที่เราทราบกันครับว่ามีหลายสโมสรครับมีข่าวแสดงความสนใจอยากดึงเลาตาโร่ไปร่วมทีมด้วย ทีมแรกครับที่มีข่าวกับเลาตาโร่ก็คืออาร์เซนอลนั่นเอง โดยอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยต้องการที่จะดึงกองหน้าที่มีศักยภาพเข้ามาสู่ทีม เพราะว่าโอบาเมยองที่ฟอร์มเนี่ยไม่แน่ไม่นอนมากๆนะครับ แล้วก็ทำประตูได้น้อย ความมั่นใจก็หดหายนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงลากาแซตที่สัญญาเนี่ยกำลังจะหมดอีก หนึ่ง ปีเท่านั้นทำให้อาร์เซนอลครับต้องเร่งหากองหน้าที่มีศักยภาพเข้ามาสู่ทีม เพราะว่าจะไปหวังพึ่งเอ็ดดี้เอ็นคาเทียซึ่งอาจจะมีข่าวว่าจะปล่อยเอ็นคาเทียออกไปเนี่ยแล้วก็จะไปพึ่งดาวรุ่งอย่างบาโลกันก็คงยืนระยะไม่ได้นะครับทำให้ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานออกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมบวกลากาแซตแล้วก็เบลินเข้าไป แล้วก็ให้เงินอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยให้อินเตอร์พิจารณา แต่ว่าจากหลายๆสื่อครับก็บอกแล้วว่า ทางอินเตอร์เนี่ยปฏิเสธแล้วนะครับ โดยอินเตอร์ต้องการเงินประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ เพื่อปล่อยกองหน้ารายนี้ออกไป โดยต้องการเป็นเงินสดๆเท่านั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลจะต่อรองได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนอีกสื่ออย่างเมโทรครับก็ออกมารายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ย พร้อมยื่นซื้อด้วยค่าตัว หกสิบแปด ล้านปอนด์แล้วก็แนบเบรินให้ยืมอีกหนึ่งฤดูกาลด้วย พร้อมออปชั่นให้อินเตอร์เนี่ยซื้อขาดเบรินนะครับ ทีมที่มีข่าวลำดับต่อมาครับก็คือแอตเลติโกมาดริดที่ดีลการดึงตัวของอองตวนกริสมันเนี่ย ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ เรียกว่าแชมป์เก่าลาลิก้าก็ ไม่เคยขาดแคลนกองหน้ายอดดาวยิงอยู่แล้ว และคนที่อยู่ในปัจจุบันก็คือหลุยส์ซัวเรสซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็ฟอร์มเปรี้ยงปร้างใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอายุของซัวเรสเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ การมองหากองหน้าเข้ามาเสริมทีมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นของแอตเลติโกมาดริดเช่นเดียวกัน ตามรายงานของฟุตบอลอิตาเลียครับก็เป็นเลาตาโร่ มาร์ติเนซครับที่ซิเมโอเน่เนี่ยจับตามองนักเตะรายนี้มานานพอสมควรครับ พร้อมกันนี้เขาก็ยังมีโรดิโกเดปอลเพื่อนร่วมชาติทีมฟ้าขาวอยู่ในทัพตาหมีอยู่แล้วทำให้ดีลนี้เนี่ยทางแอตเลติโกก็ดูจะมีความเป็นไปได้ที่จะคว้าเลาตาโร่มาร่วมทีมเช่นเดียวกัน แต่ว่าทางตาหมีเองเนี่ยอาจจะต้องปล่อยนักเตะออกไปก่อนครับเพื่อมีเงินสดๆไปดีลกับทางอินเตอร์ได้ แล้วก็รวมถึงว่าหมดโอกาสในการดึงอองตวนกรีซมันกลับมาจากบาร์ซ่าแน่นอนแล้ว การเดินหน้าคว้าเลาตาโร่เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ โดยแอตเลติโกเนี่ยน่าจะมีภาษีดีกว่าอาร์เซนอลถ้าหากยื่นซื้อเลาตาโร่กับทางอินเตอร์จริงๆ คราวนี้ครับเรามาดูตัวสอดแทรกอีกสองทีมครับที่มีความเป็นไปได้ หากมีการย้ายของแฮร์รี่เคนนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นเคนเอฟเฟกต์ละกัน โดยสเปอร์ครับหากเสียแฮร์รี่เคนไปแน่นอนครับ พวกเขาต้องมองหากองหน้ามายืนค้ำแทนแฮร์รี่เคน ซึ่งเลาตาโร่เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันในการเป็นกองหน้าระดับเบอร์ต้นๆ แล้วก็มีแววจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกนะครับ โดยการดิวเลาตาโร่เนี่ยไม่น่าจะยากถ้าหากสเปอร์เนี่ยได้เงินจากแมนซิตี้ในการขายเคนไป การซื้อเงินสดหรือว่าการดิวกับอินเตอร์เนี่ยก็คงไม่มีปัญหาแน่นอนครับ สำหรับแมนซิตี้เองครับ หากพวกเขามองว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมันแพงเกินไปจริงๆเนี่ยการหากองหน้ารายอื่นเข้ามาเป็น option แทนเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ เราอาจจะเคยเห็นเคสตัวอย่างของคูลิบารีมาแล้วที่แมนซิตี้เนี่ยตามจีบคูลิบารีมานานมากนะครับสองฤดูกาลแต่ว่านาโปลีโก่งค่าตัวสูงมากๆ สุดท้ายพวกเขาก็มองว่าคูลิบารีเนี่ยไม่น่าจะได้แล้วและค่าตัวสูงมากๆนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปเอารูเบนดิอาสมาแทนและดิอาสก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าฤดูกาลที่แล้วคือปังมากๆ เพราะฉะนั้นแมนซิตี้ครับจะดิวกับเลาตาโร่ได้เนี่ยก็ไม่น่าจะยากแน่นอนเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะครับ และจะเกิดขึ้นได้เมื่อพวกเขาถอดใจไม่เอาแฮร์รี่เคนแล้วจริงๆ โดยจะหันไปคว้าศูนย์หน้าชาวอาร์เจนตินาเข้ามาแทนก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงครับ โดยสรุปครับสื่ออย่างเทเลกราฟก็ออกมารายงานว่าอินเตอร์เนี่ยพร้อมปล่อยทั้งเลาตาโร่และลูกากูครับ โดยในรายของลูกากูอย่างที่เรารู้กันก็คือมีโอกาสที่จะย้ายไปเชลซีได้สูงมาก ถ้าเรามาเปรียบเทียบการรายงานของโรมาโน่นะครับ ก็โรมาโน่ก็ยืนยันว่าอินเตอร์เนี่ยอาจจะเลือกปล่อยแค่นักเตะคนใดคนหนึ่งออกไปเท่านั้น โดยส่วนตัวของผมนะครับก็มองว่าแม้ว่าอินเตอร์เนี่ยสุดท้ายแล้วจะปล่อยลูกากูให้เชลซีได้จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดมีทีมที่พร้อมจ่ายเงินสดๆให้กับอินเตอร์นะครับเพื่อคว้าเลาตาโร่ไปอินเตอร์ก็น่าจะตอบรับเหมือนกัน เพราะว่าสัญญาของนักเตะเนี่ยเหลือไม่เยอะนะครับเหลือแค่สองปี ได้เงินสดๆมาพัฒนาสโมสร แล้วก็อาจจะเอาเงินไปซื้อกองหน้ารายอื่นนะครับที่มีข่าวอย่างเบลลอตติของโตริโน่เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นการรวบรวมข่าว พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง เพื่อนๆก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ผิดพลาดประการใดทางทีมขออภัยมาณที่นี้ด้วย และฝากสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมปูกิ๊กคิงก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ